ฮะและข้อที่หนึ่งนะฮะนั่นก็คือรูปนี้ลูก เอ๊ะ พี่บอส
อ๋อผมลืมตัวขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับ
เออ โอเคไหม
ฮะ
โอเคไหม
ลืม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 
โอเคครับ
พร้อมนะอ่ะ เพราะฉะนั้นห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มบอกใบ้เลยค่ะ
วงกลม ใหญ่
ใหญ่เล็กใหญ่
กลมใหญ่
ตรงกลางไงนะ
อ่าวงกลมเล็ก ซ้าย วงกลมเล็กขวา
ตรงไหนมุมซ้ายกับขวาอยู่
ซ้ายบนกับขวาบน อ่า วงกลมสองวงเอ้ยวงรีสองวง ในวงกลมใหญ่
มันใช่รูปที่ขึ้นจริงๆหรือลูก
อ่าแล้วก็ ใต้วงใต้วงรีสองวง เอ่อเป็นครึ่งวงรียาวเกินวงกลมใหญ่
ครึ่งวงรียาวเกินวงกลมใหญ่เดี๋ยว
คนที่ดูไลฟ์อยู่สามารถวาดตามได้นะฮะ
ครึ่งวงรียาวกลางวงกลมใหญ่
ไม่ขึ้นครึ่งวงรียาวเลยวงกลมใหญ่มา ใต้วงรีเล็กข้างในวงกลมใหญ่
ขอไป ขออีกรอบหนึ่งอะไรนะ ครึ่ง
อ่าในในวงกลมใหญ่มีวงรีเล็กสองวงใต้วงรีเล็กสองวงมีครึ่งวงรียาวเลยวงกลมใหญ่
อ่า ครึ่งวงรียาว
ครึ่งวงรียาวเลยวงกลมใหญ่
ข้างๆครึ่งวงรียาวมี แหลมแหลมยาวๆสองข้าง
ตายละ
กี่กี่อัน
สองอันข้างๆวงครึ่งวงรีที่เกินวงกลมใหญ่
ครึ่งวงรีที่เกินวงกลมใหญ่
อ่า
ไอ้ครึ่งวงกลม มันเกินวงกลมใหญ่มันต้องเกินไปฝั่งไหนนะ
เกินไปข้างล่าง
อ๋อคือเกินวงอ่าอย่างนี้เหรอ รู้ละ
วงรีเล็กสองวงในวงกลมใหญ่เติมจุดไป
อะไรนะ
วงรีเล็ก
วงรีเล็ก
สองวงที่อยู่ในวงกลมใหญ่เติมวงกลมเล็กๆจุดเข้าสิเข้าไป
สอง อ๋อ
อ่าถ้าพร้อมแล้วบอกแม่ได้เลยนะแม่ครับวาดเสร็จแล้วอย่างนี้เลย
พร้อมเสร็จเสร็จแล้วครับอ่ะอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ
อ่าเสร็จแล้วครับ โอเค
วงวงรียาวที่เลยวงกลมใหญ่ ปลายวงรีมีจุดสองจุด
อ่าไปวงรีมีจุดสองจุด
โอเคเสร็จแล้วครับ
โอเคครับอ่ะแต่ขอแม่ดูซิอ่ะให้กล้องดูก่อนพี่บอสจะเพิ่งหันมานะอ่า ถือว่าใกล้เคียง <laughs> ถือว่าใกล้เคียงอ่ะออกมาพี่บอสหันมาซิพี่บอสหันมา อ่า ก็ถือว่าใกล้เคียงเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่บอสคะ พี่บอสตอบแม่มาซิว่ารูปที่น้องอื่นบอกพี่บอสวาดคือรูปอะไร
มันจะหมูก็ไม่ใช่มันจะหนูก็ไม่ใช่นี่คิดช้างหรือเปล่า อ่ะผมผมตัดสินใจเลยแล้วกัน
อ่า ตอบคำตอบแรกคือ
หนูครับ
เดี๋ยวให้โนอึลเฉลยดีกว่าเพราะตอนนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยเห็นอยู่ในไลฟ์นะโนอึลครับรูปที่โนอึลบอกใบ้ให้พี่บอสไว้คือรูป
ช้างครับ
เย้ อ่ะดูรูปก่อนดูรูปก่อน
ก็เนี่ยสองขีดไง
ก็คือ
ก็บอกว่ามีแหลมแหลมฝั่งฝั่งข้างวงรีที่เกินวงกลมใหญ่
แหลม แล้วมันไม่แหลมแหลมข้างวงเรียงไง
อันนั้นมันเส้นเส้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ถือว่าตอบผิดนะคะ
หนู
เขาจะอยากหนูปะล่ะ
ไม่แต่คือมันเหมือนหนูว่าทุกอย่างแล้วช้างอะไรมีหนวด